สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีไทยคนไกลบ้าน Channel นะครับ
หมู
วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศตอน
มันก่อน่นะก่อนนะจ๊ะ
คำๆนะครับ
จะไปก่อนจ๊ะ
นี่กำลัง
ไปก่อนนะจ๊ะ
หาอยู่หากินครับ
เบียนอันนี้นะเบียน
นี่ก็วิถีไทยคนไกลบ้านนี่ก็ได้กลับมาจากประเทศแคนาดาแล้วนะครับ ก็มาพักอยู่ ที่ประเทศไทยแล้วครับกักตัวแล้ว ก็กลับมาอยู่บ้านนอกเรา ตอนนี้ก็กำลังจะหาอยู่หากิน มาเจอบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกนะครับ หมูหมากาไก่เต็มครับ นี่บรรยากาศบ้านของวิถีไทยคนไกลบ้านครับ ตอนนี้ก็กำลังจะทำอาหารกินก็ มี นี่ครับต้มหอยโข่ง
หอยเชอ
หอยเชอรี่ นะครับ อันนี้ก็
ส้มตำ
ส้มตำครับ นี่ครับ ลูกสาว
สวัสดีค่ะก่อนเลย
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวครับ อันนี้ก็ ลูกชายครับนี่ ลูกชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ ลูกชายครับ
รองเท้ากระเด็น
นี่ครับ มีความสุขอีกแบบครับมาอยู่ บ้านนอกเราได้มาอยู่บ้านเราก็มีความสุขครับ
ลองนะเจอันเนี้ย
ใช้ชีวิตแบบบ้านๆนะครับ
เบียร์มันเข้าไม่ได้
ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆกิน ข้าวยำคืนครับ
อะไรนะ ก็นั่นแหละมันแชร์ไม่ได้
บรรยากาศตอนนี้ก็ มืดค่ำแล้ว นี่ครับ โอ้ ดีใจครับ ได้กลับมาพักด้วยครับ ไม่ใช่ว่ากลับมาอยู่บ้านเลย กลับมาพักครับ มาเกี่ยวข้าว เพื่อนๆก็ ช่วยติดตาม ช่องวิถีไทยคนไกลบ้านด้วยเลยครับเด้อ ได้มาอยู่พักอยู่เดือนเดียว ก็มาเกี่ยวข้าวพอดีครับ ตอนนี้ อันนี้ก็อีสาน ไม่ใช่อาหารอีสานบ้านเราครับนี่
หัวเวลา
หัวปลาร้า
เหมือนปางเอานี่เข้าไปเก็บใน
ปลาดุกครับ
นู่นให้แม่ ในร้านค้าที่ดี
หาอยู่เนี่ยหากิน
ไปแล้วกลับมาอีก
ครอบครัวสมบูรณ์ครับ อยู่บ้านเรามันก็ไม่สะดวกสบายเหมือนอยู่แคนาดาแล้วครับนี่ก็สภาพบ้านก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่ว่าก็มีความสุขครับมีความสุขดี ได้มาเจอลูกเจอครอบครัวครับ หลายปี เราจะได้กลับมาพักสักทีหนึ่ง ครับ นี่ก็อีสานอาหารบ้านเรา ตำบักหุ่ง แล้วเราก็ได้กินข้าวร่วมวงกันครับ มีความสุขบรรยากาศบ้านนอก วิถี ชาวบ้านของเรา ไปอยู่ ทำงานอยู่แคนาดาก็ พอ ทำงานเสร็จแล้วก็กลับบ้านไม่ได้ไปไหนแล้วครับอยู่นี่ยังว่า ไปมาหาสู่กันแบบ
เจ้าของไก่ใช่ไหม
วิถี ชนบท
ยังกูบอกมีซับไก่ไหมซับ
ได้คุยได้พูดได้คุยได้เจอญาติพี่น้อง
เอาไก่
เพื่อนๆลุงป้าน้าอาก็ไปมาหาสู่กันได้ อยู่แคนาดาก็ ทำงานแล้วก็กลับบ้านอยู่แต่ในห้อง เป็นอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นได้ติดตามกัน ใน YouTube แหละครับแคนาดากับบ้านเรามันก็แตกต่างกัน
วางไฟเจ้าของ
น่าจะเพิ่มเลยเนี่ย
แซ่บบ่แซ่บบ่
<laughs> หนูค่ะ
นี่ทำอะไร
สับไก่
โอ้สับไก่ครับเนี่ย ไก่อบโอ่งครับไก่อบโอ่งนายโอ๊ตอันนี้ลูกชายเป็นสูตรของลูกชายผมเอง นะครับนี่
ขอสูตรหน่อย
ตัวละ120 บาทครับทำขาย ถ้าใครอยาก ชิมก็สั่งได้ครับ แต่ว่าไกลเกินไปก็ส่งไม่ถึงแล้วครับ นี่ก็ ทีนี้ได้มาพักกันอยู่7 คนครับ นี่ก็ไอ้หนุ่ม นี่ก็อีกคนที่ไปทำงานด้วยกันครับ นี่ก็มาพร้อมกัน ทั้งหมดในกินข้าวของโรลลิ่งก็ได้กลับมากัน7 คนครับเพื่อนๆมาพัก7 คน อ่ะส่งตามก็เสร็จแล้วครับ น้ำปลาร้าแบบบ้านๆเราครับ แซ่บนัวไม่กลัวใคร
แซ่บไม่กลัวใคร
ไม่กลัวขาดทุน ไก่ย่างนี้เราก็
ไม่กลัวใครไม่ใช่
ไม่ย่างหรอก
ไม่กลัวใคร
เอาอบไก่อบ นี่โอ่ง ที่เราใช้อบ
แล้วถ้าที่เราถามว่าเรา ให้อบวางมีไหม
สุกแล้วนี่นาย สุกเลย แล้วทำไงต่อนี่ไป ปอกเนาะ
เอาตาออกครับ เอาตาออก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะให้เพื่อนๆก็ติดตามครับพรุ่งนี้ก็เราก็จะไปเกี่ยวเข่ากัน ลงงานวันแรก
กดติดตามกดหัวใจไว้ด้วย
ไปเกี่ยวเข่า เดี๋ยวจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีก
กดติดตามกดหัวใจมาด้วย
นี่ครับเริ่ม นั่นแล้วมีลูกชิ้นมี
ออกใหม่ ต้องลอง
ไก่ย่างส้มตำ
เป็นยังไง
นี่มีน้ำหมกปลาร้าครับ
แต่มันยังไม่รู้นะครับ
ต้มหอย นั่งกินกันแบบนี้นะครับ
ขอบคุณมาก
กินตามมีตาม
พอต้มไม่ซุกก็จะออกมาได้
เกิดเรานี่แหละ
มานั่ง
มาเด้อเพื่อนๆเด้อมากินข้าวเด้อได้เวลากินข้าวแล้วนี่ครับ กับข้าว มากินข้าวด้วยกันเด้อ มานั่งก็มีนี่นะครับนี่ก็มีไอ้ อันนี้ก็ ก้อยหอย น้ำพริกปลาร้า ปลาดุก นี่ก็ส้มตำ ไก่ย่าง ลูกชิ้นทอดครับแล้วก็มีผัก มานั่งกินกัน โอ้ อร่อยแซ่บหลายครับเพื่อนๆมา นั่งล้อมวงครับ
เดี๋ยวเขาเห็น
ก็มีเยอะแยะค่ะ
อ่า หายแล้วไง พ่อ พ่อหายไหมอ่ะ
คุยกันปกติก็ได้
โอเคข้าวคำน้อย
ทำน้อยกินกับผัก ไม่จืดเหรอ
อืม
อะไรยังไม่ตายคะ อะไรยังไม่ตาย เพิ่งรู้เลย เด็ด ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร
ข้างหลัง
กันจะเพชรเนาะ
อุ๊ย โดคุยังไม่ตาย
หอยแล้ว แล้วพอ
หืม
หอยแล้ว
ทำไม
ไก่ยังไม่ตายเลยกระโดดเอา
เพชร เพชรก็กินครับ อืมตรงนี้มัน ถึง เยอะเลย
เสียงก็ไหนวะ เสียงเครื่องไฟ
บ้านน้อย
อืม มันหนาเนาะ
อะไร
กระดูก
รักเลย
จริงดิ หายใจไม่ได้กระดูก
เอาแก้วให้ด้วย
อะไรเนี่ยปัง
ทำให้ อร่อย แซ่บอีหลี
โอเคค่ะ
โอ๊ยอิ่มแล้ว
เดี๋ยวอายกล้อง
อิ่มวันนี้ จักไปแล้วรู้อิ่มไหว
เนี่ย ขอนี่เรื่องกันเนี่ย เดี๋ยวไปให้นะ จะได้ให้พักให้พักให้พักมอง
เก็บไปให้หมดเลยครับ
อาจจะกินนี้
เงินเลยเพิ่งว่าอาจารย์ไม่น่ะ
ยังไม่เป็นไร อืม
เออวันถ่ายเฟซแบบนี้ อร่อยไหม หนูขยับมาถามพ่อหน่อย เดี๋ยวออกกล้อง บอกแล้วพ่อมันชอบถ่ายคลิปตัวเองเหรอ ระเบิด
อร่อยไหมขนมปังอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยเนาะ รอก่อนอร่อย
สูง สูงเลย เยอะ
อร่อยครับวันนี้ จานวันเด็ด
อ้าวแล้วเราคงให้ทุกคนอยู่ทำไม
จานวันเด็ดครับวันนี้ อร่อยหลาย
ปลาหมึกปลาหมึกเปรี้ยว
อิ่มแล้ว
ปลาหมึกเปรี้ยว เนี่ยอันเนี้ย เปรี้ยว
เหมือนเปรี้ยวหรอ
เสียละ ไม่เสียมันทอดใหม่ๆมันเปรี้ยว ทุกวันกินเปรี้ยวๆแหละ วัน นี่แบบ
รถหลายครับตอนค่ำๆหลายจริงๆ ขอกลับบ้านครับทางกลับบ้าน
มันปลาร้าอยากเข้าไปเลย
บ้านอยู่ใกล้ทางเนาะอย่างนี้แหละ
ครับบ้านอยู่ใกล้ทางครับอยู่ติดถนนใหญ่ถนนดำ
ไม่รู้อันนี้สิ
ไม่ลองไปค่ะ
หน้าโรงเรียนหนองตะไคร้ครับ
เยี่ยมพูดอย่างนี้ได้
อร่อยครับเพื่อนๆเนี่ย หวังอิ่มนะ
เหลือสองคน
อีกแล้ว
เดี๋ยวสองคนรับประชันกันครับมาเลย
อ้าวอย่าเปื้อนเปื้อนเรียบร้อย บะหมี่ยืดยืด
เดี๋ยวน้ำปลาร้าไม่ต้องไปผสมน้ำยาเลยหรอก
โอ๊ย มาคนนี้จะเป็นซอย
น้ำปลาร้านี่ก็แซ่บนัว
อย่า
กินเหลือแค่สองคน
ผมบอกเอาแก้วถุงเอาแก้วถุง
เดี๋ยวนะ
แก้ว คือดูว่าสองคนนี้เขาจะชนะไหม บอก คือดูว่าสองคนนี้เขาจะชนะ
ไม่เอา
พูดมาเดี๋ยวไม่ได้อิ่มเลยไม่ถามว่ากินหลาย
อร่อยอร่อย ไม่นั่นแหละ
คือดูว่า
เจอของอร่อย
ครับเข้าใจครับ
เจอของอร่อยแล้วไม่ปานีหรอกกินเลย
ครับ ครับเข้าใจอยู่ครับ
ก็ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเด้อครับช่องวิถีไทยคนไกลบ้าน Channel นะครับพิมพ์เข้าไปเลยครับวิถีไทยคนไกลบ้าน Channel เพื่อนๆก็กดถูกใจกด Subscribe กดติดตามไป แล้วก็จะมีคลิปใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆได้ดู ก็คลิปนี้ก็ขอจบการทำคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย